สวัสดีค่ะพ่อสังคม
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ เป็นจังใดเมื่อคืนนี่
ครับ พอใช้ได้อยู่
โอ้ เข่าคักเข่าแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
วันจันทร์เข้า 28บ่เหรอ
ครับ
ค่ะ มื้อวันพุธหลุดเนาะพ่อ
ครับ
วันศุกร์ โอ้ เข่าคักเข่าแน่เนาะพ่อเนาะ ค่ะเอา
ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดวันศุกร์เนาะพ่อ 6 ให้วิ่ง 5 กับ 6 มา 6 นะคะคุณผู้ชม
ครับผม
6 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มา 69 เนาะค่ะ 69 96 แล้วก็ 36 เนาะ โอ้
มาตัวกลับ
มาตัวกลับ
ครับ
ค่ะ
มื้อวันพุธเลขติดเลขวินมานำกัน
ค่ะ
7 เอ้ย ยัง 9 กับ 8
9 กับ 8 มาด้วยกัน
ครับ
นะคะ มื้อวันศุกร์พ่อเพิ่นก็ว่าอยู่นะคะว่า อย่าเผลอ เพิ่นว่า
ครับผม
<laughs> เข้าอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็แม่น เป็นจังใด เอฟซีได้หลายบ่
เอฟซี
เอฟซี สว
บ่ได้เข้ามา บ่ได้เข้ามานี่
บ่ได้เข้ามานี่บ่
ครับ
เพิ่นพากันไปไสเบิดละมื้อนี้
พู้นช่วงเที่ยงพุ้นยังหลาย
โอ้ ช่วงเที่ยงจังสิได้เข้ามาหากัน
ครับ ช่วงเที่ยง
ค่ะ บ่ได้ไปไสบ่พ่อมื้อนี้
บ่ครับ
เพราะว่าหยุดแม่นบ่ หยุดยาวเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
ออกพรรษา เอา เจ๊ เจ๊ เอารถเจ๊ขึ้นแล่น เอา โอ้ เร็วๆ เจ๊ โอ้ย แม่นหยังเนาะเจ๊ โอ้
บ่ดึงเบรกมือบ่
รถเจ๊
รถ
โอ้ย มันจะบ่มา 90 ใต้รถเจ๊บ่เนาะ รถแล่นออกหน้าคน เอา
ครับผม
เอามา งวดนี้ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกัน ให้พ่อช่างเพิ่นเขียนให้ โอ้ แม่นอีหลีเนาะ วันจันทร์ก็เข้า พุธหลุด ศุกร์เข้า 6 มาทั้งบนและล่างนะคะ 6 มา 96 เนาะค่ะ แล้วก็มา 36 แม่นคักเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ตามกันต่อ ตำลาวพ่อช่างคม
วิ่ง 7 กับ 8
วิ่งรูด 7 กับ 8 ติด 2 3 4
มาน่ะเขียนให้โลด
เขียนให้เลยไม่ต้องรอพอสั่งว่า72 82 73 83 74 84
มีตัวกันนำเด้องวดนี้
ค่ะ
ย่านเก้าไหม
จังไดคือว่าย่านเก่าพ่อ
เอาเก้าจักตัวสามตัว
1 3ตัว184 372 กัน 97 98
ครับ เก้ามันนั่นสามตัวเห็นไหมอยู่ทางหน้าเห็นไหม ย่านเขา
เก้าสามตัว
ครับย่านเขาดึงมาจักตัว ก็ที่ว่ากัน
ค่ะ
เพราะว่า เขามักดึงนะ
จ้ะ เกียบเบิ่นเก่าๆเนาะเมื่อคืนเนาะ
โอ้ มันเป็นหยังมันคือบ่มาอั่น9969เอาสามหนีไปไว้จักตัวเนี่ยก็สิได้สองเด้งนะ
<laughs>
<laughs> เห็นบ่
มัน9696ติพ่อ้
โอ ย ก็สิได้สองเด้งเนี่ยสิได้เฮพา FC เฮนะ
ค่ะ <laughs>
84โอ้ลมดีครับ FC
โอ้ลม บ่แม่นฝนจะเบิดแล้วบ่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ฝนเบิดแล้ว
ผมว่าผลที่เบิดเลย
ค่ะ เอาท่านผู้ชม เบิ่งนำกัน โอ้ลมขอโทษขออภัยเนาะ
นั่ง
ลมแห้ง เอาค่ะพ่อ
จะได้ ตำลาวช่างคม
ค่ะ
งวดประจำวันที่7วันหยังวันจันทร์
วันจันทร์ <laughs> ค่ะ
จันทร์ที่ 7เดือน10ปี67วิ่งรูด7กับ8เน้นที่8ตัวเน้นนี่คือตัวมักส่วนตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บอกตรงๆเลย อย่าสิมาจ่อคือตัวเตียวตัวเน้นครับ
ค่ะ
ให้จัดไปเลย6ชุดนี่
ค่ะ
เพราะว่าตัวเน้นลังเทียพอสร้างมันก็ เน้นมักส่วนตัวของสินะ
ค่ะ
จับคู่กับ72 82 73 83 74 84
ค่ะ
3ตัวก็184ก็ตัวเด็กขีดเส้นแดงคือมักส่วนตัวครับ
ชอบส่วนตัวนะคะ
ครับผม372 อันตัวกันนี่คือผมย้านเขาดึงเก้าขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ
ก็บ่ต้องกันหลายก็ได้ครับ กันเล็กๆน้อยๆไป
ค่ะ ติดไว้
ติดไว้ครับ
ค่ะ
มักกะจังจัดบ่มักกะผ่านไปเฉพาะตัวกัน
ค่ะ แต่ตัวชอบก็คือ83กับ84นะคะ
ครับผม
แต่ว่าในชุด6คู่นี้นะคะ พอสร้างเพิ่นก็ว่าเป็นตัวแท้เบิดนะคะผู้ชม
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นตัวมักของเพิ่นนะคะ
ครับ
แต่ว่าจะส่วนหลายเนาะพอเนาะ
ครับ
บางครั้งก็ออกตัวเน้นนะคะ
ครับ
มือวันจันทร์นั่นก็ออก28ตัวเน้นเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามือวันศุกร์นี้นะคะศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะ มา69บ่ได้เน้นนะคะ มาตัวร่อง
ครับ
ตัวร่องที่ของพอสร้างเพิ่นบ่ได้เน้นให้แต่พอสร้างเพิ่นมัก59กับ50นะคะผู้ชม
ครับ ที่จริงพ่อช่างก็มักหลักเก้าล่ะแต่ว่าผมบ่อยากขีดหลายตัว
มักละเก้า ค่ะ แต่เป็นตัวเน้นส่วนตัวนะคะผู้ชม
ครับผม เพราะว่าเลขมันก็หกตัวก็บ่ได้ตัดกันดอกติ
ค่ะ แต่ว่า
ครับผม
พอสร้างเพิ่นก็ย้ำตลอดนะคะผู้ชมให้กลับตัวไว้นำนะคะ
ครับผม
แล้วก็ให้อยู่ในนี้นะคะ อยู่ในนี้ในชุด6คู่นี้นะคะ เป็นคู่แท้นะคะ เป็นคู่แท้หมดนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำพอสร้างว่าตัวที่เน้นให้ก็คือว่าเป็นตัวชอบส่วนตัวเนาะพอเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ กับบ่หลายคู่เนาะพอ
ครับ
6คู่
ลางเที่ยผมก็เน้นให้ถูกลางเที่ยก็เน้นให้บ่ถูก
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ถูกอยู่ในสุดอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ โอ้แต่ว่านี่6นี่ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะพอเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้แค้นมือวันพุธเนาะ
ครับ
<laughs> วันพุธหลุดมาแต่ว่าตัวติดมานำกันเนาะค่ะ8กับ
ครับ
9มาด้วยกันเนาะค่ะ
ครับผู้ใดมักตัวติดก็วิ่นใส่ได้นี่ครับ
เอา ค่ะเพราะว่าตัวติดกับมานำกันได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ ผมก็บอ
ตัวติดก็ค่ะ
กทุกงวดนั่นล่ะ
จะเอา
ครับผม
แคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะตำลาวพ่อช่างคม งวดวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567 ค่ะ วิ่ง 7 กับ 8 นะคะ เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะพอสร้างเพิ่นเน้นให้ที่
ครับผม
8 เนาะค่ะ เด่น 8 รอง 7 เนาะค่ะ ตัวติด 2 3 4 เนาะค่ะ ประกบคู่ 7 2 7 3 7 4 8 2 8 3 8 4 พอสร้างเพิ่นเน้นให้ที่ 83 กับ 84 เนาะค่ะ
ครับผม
ชุด 3 ตัวเนาะค่ะ มี 2 หางนะคะ มี 184 372เนาะค่ะ เน้นที่ 184 ค่ะ
ครับผม
ตัวกันเนาะค่ะ 97 กับ 87 นะคะ เพราะว่าค่ะ
98
เอา 98 98นะคะ
ผมก็จับ
97กับ98นะคะ
ผมก็จับใส่เลขวิ่งผมนี่แหละ
ค่ะ จับมาใส่ชุดเลขวิ่งนะคะ
ครับ ถ้า FC บ่มักจับใส่เลขวิ่ง ผมก็จับใส่นี่ได้ครับนี่
ค่ะ
2 3 4
อ๋อค่ะเอาเก้าเอาแตะเก้ามาจับใส่มันมาพ่อ
เฉพาะเก้านะครับ ครับผม
จะเป็น92 93 94ก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะพอสร้างเพิ่นก็ได้บอกแล้วเนาะค่ะ
ครับ
ว่าตัวกันนี่เอาไปติดใส่กับ
เลขวินได้
เลขวินได้นะคะ
ครับ
เอาเพื่อได้โชคนำพอสร้างอีก งวดวันจันทร์เนาะพอเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ เอาขอบ
ไอ้
จังไดพ่อ
ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่มีโอนน้ำใจมาให้ครับผม
ค่ะ
ทางช่องแม่หมูหรือทางช่องอื่นก็ตามนะครับ
ค่ะ
พอสร้างก็มีแต่แนวทางแหละครับ ที่แบ่งปันให้
ค่ะ
ขอขอบคุณ FC นะครับ
ค่ะเอาขอบคุณพ่อสร้างเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ครับ
ครับเอาท่านผู้ชมพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ